ถามโค้ชครับ มองว่าวันนี้เราเสียสองประตูครับ การประสานงานในเกมรับของเรามีปัญหาหรือเปล่าครับ
To concede, so do you have any point to look after, like about the kind of like a combinations of the back line or the defensive line? Is there like about like the like two concede of this game, like do you think like have any issue on, on the back line or the defensive line?
Uh, yeah, I think I think uh, you know we, we've had a, just a couple of days with the team. Excuse me, <clears throat> just a couple of days with the team, um, and you, you you try in a, in two two days, three days, just to focus on some key things um, <clears throat> that uh, you want, that you have time to, that you think you can affect within that amount of time. Um, obviously, we, we lost a player coming in, um, a centre back coming into camp. But look, I, I, the, the, the first game, um, I think after this now we have more time to work with the team and more time to work with the back line. Um, so uh, I think the, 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 the goal today was all about winning the game.
ก็อย่างที่รู้นะครับว่าตัวโค้ชเองมีเวลาเตรียมทีมแค่ประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นครับแต่ว่าโอเคแหละว่าใน สองถึงสาม วันนี้โค้ชก็พยายามยัดหรือว่าป้อนข้อมูลให้กับลูกทีมทุกคนนะครับโดยที่จะโฟกัสในพวก point หลักๆต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของการเสียประตูสอง สองประตูในครั้งนี้ซึ่งระยะเวลาในการเตรียมทีมเนี่ยมันก็มีผลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวผู้เล่นหลักที่เราดึงเข้ามาในแคมป์ครั้งนี้ก็เราได้เสียผู้เล่นไปด้วยหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็เอาคนอื่นเข้ามาแทนแต่ยังไงก็ตามเนี่ยหลังจากจบเกมแรกไปเนี่ยหลังจากนี้โค้ชก็จะมีเวลานะครับในการดูข้อแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับในการปรับปรุงนะครับในตัวลูกทีมทั้งหมดหรือแม้กระทั่งในตัวแผงหลังเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าแน่นอนว่ามันเป็นชัยชนะนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะพยายามแก้ไขในจุดที่มันเสียประตูไปในสองประตูครั้งนี้นะในช่วงระยะเวลาที่เหลือครับ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN